ไปต่อกันที่สมุทรปราการกันบ้างนะคะ โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะ ท่านลงพื้นที่ไปตรวจความปลอดภัยแพขนานยนต์ และท่าเรือข้ามฟากแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนที่ใช้บริการ นายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ตรวจสอบความปลอดภัยของแพขนานยนต์และเรือข้ามฟากแม่น้ำเจ้าพระยา บริเวณท่าเรือเพตราอำเภอพระประแดง ซึ่งให้บริการขนส่งรถยนต์และรถจักรยานยนต์และผู้โดยสาร ระหว่างฝั่งปู่เจ้าสมิงพรายกับพระประแดง หลังจากที่เขื่อนเจ้าพระยานะคะได้เพิ่มการระบายน้ำเป็น สองพันเก้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีประกอบกับน้ำทะเลหนุนสูงถึงวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนี้นะคะ ก็ส่งผลให้ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาสูงกว่าปกติ ซึ่งอาจจะกระทบต่อการให้บริการและความปลอดภัยของประชาชน ท่านผู้ว่าท่านระบุค่ะว่าการลงพื้นที่ในครั้งนี้เพื่อประเมินผลกระทบและตรวจสอบความมั่นคงแข็งแรงของแพและเรือข้ามฟาก พร้อมทั้งได้สั่งการให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและผู้ให้บริการเพิ่มมาตรการดูแลความปลอดภัยอย่างใกล้ชิด เพื่อสร้างความมั่นใจแก่ผู้ใช้บริการ ทั้งนี้ก็ขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำคลองสาขาและพื้นที่ลุ่ม เตรียมป้องกันผลกระทบจากน้ำทะเลหนุนสูง ดูแลกลุ่มเปราะบางและติดตามประกาศจากราชการอย่างใกล้ชิด หากได้รับความเดือดร้อนนะคะ ก็สามารถแจ้งได้ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือสายด่วนปภหนึ่งเจ็ดแปดสี่.